สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ตลาดลาวบางปะกงนะครับ ผมจะพามาดูว่าตลาดลาวบางปะกงมีอะไรบ้างนะครับ ผมจะพาไป ดูไปสัมผัสนะครับ พร้อมแล้วครับ ไปกันเลย หอยแครง160
เอาก็เอาสั่ง
เอา2 โล อันนี้30 บาท กุ้งโลละ120 บาทนะครับ
โอ้แล้ว
ครับ เอาอันนั้นไปละไปลวกจิ้ม คอหาง ฮะ เอากิโล1 โล เอาไหน เอานี่เลยนี่95
แล้วอะไร
อันนี้คือหางใช่ไหม
เอาอะไร
หางมันเล็ก โอ้โห เจ้าหนวด
เอาหางเหรอ
หางเรือนี่ใหญ่ดีอันนี้คอ
เอาคอก็เอาคอ คอโลนึง แล้วก็แมงกะพรุนโลนึง เอาคอโลนึง คอโลนึง
โลละ นี่เป็นหมึกกล้วย ดู แมงกะพรุน 60 บาท บรรยากาศเช้าๆครับประมาณ6 โมง 7 โมง นี่จะเท่าไหร่
110
โลกี่บาทนะ
นี่คุณโล60
ฮะ
แมงกะพรุนโล60
อันนี้เท่าไหร่โลหนึ่ง
อันสอง
ฮะ
อันนี้โล40โล40
อ๋อ นี่ปลากระพงปลาทู ปลาซาบะโอ้ซาบะใหญ่ตัว
โล
ฮะ
เอาหมูไหม
ดู หน้ากากงูสีดา เนื้อสวย ขอโทษ
อืม
เนื้อสวย เอาเนื้อมา
ง่าย
โลหนึ่ง
ง่าย
เนื้อหมู
ไม่เอาไปดิ ของได้เลยครับ ไปดูดิ
คูปองซีพีเท่าไหร่ ตรงไหนหน้ากากเออ
เออ
หน้ากากโลเท่าไหร่ครับ
เอา
ฮะ
เอาหรือเปล่า
เอาโลหนึ่ง
ไปทำความสะอาด
ฮะ
เขาไม่มีข้อมูลส่วนหรอก
เออ เลือก มาถือให้
ตอนนี้เลย
เอาหนึ่ง
อะไร
พอไหม
พอเลย หรือจะเอาไปหัว หรือจะเอาไป อีกอันหนึ่ง
อันเดียวพอแล้วมันมีอาหารทะเล
อันเดียวเหรอ ก็จะเอาอีก อาหารทะเลจะไปกินนู่นเหรอไม่เอาเลย
เอาเนื้อมา ฮะ
ไม่กินให้เรากินนู่นหรือ
ของยาทะเลมา
เออ
เอาเนื้อไปดิ หรือว่าจะเอาอีกอัน มันหลายสุดเลย
อะไร
เอาเนื้อไปดีกว่า
ก็นี่ไง เอาอะไรอีก
เอาเนื้อ
ไปเลือกดู งามว่ะ นี่ก็งามใหญ่ดีว่ะ งอซองงามนี่ใส่กลางๆเลยพี่ เดี๋ยว เที่ให้ 50 น่ะ
แก้วตรงนี้ มาเพิ่มนี่เลยจ้ะ บิลโอนเด้อ
โอ้ย ที่แม่นเขาโพด ที่โพด ช่วงโพดได้นี่ เออ โคตรเท่ดี สุดยอดว่ะ
เอาโลนึง
ได้พี่
เอาโลนึง
โลนึงครับ
ฮะ
เรา
เอาอีกไหมจ๊ะ
พรุ่งนี้ก็มาซื้อใหม่
ขายดีไป 10 ถุงเลย เพิ่มอะไรไหมคะ
เอาโลนึง 1 โล มีราวนมไหมพี่
พอง่ายๆ เนี่ย พอไม่ใส่หรอก ปลาดุกเดียวก็มา 10 โล
มีราวนมไหมครับ
ไม่ บ่มี
ไม่มีครับ
930 เอาไปบอกเจ๊ได้เลย
ครับ
แกง 565 ไม่แพงเนาะ
นี่ได้ยัง ครับผม พวกพริกอะ พวกผักอะ พริกเอาไหม
เป็นส้นตีนอะไรหรือเปล่าไม่เลย
หืม จู พอไหม หลายเลยปะ ซื้อที่ซอยดีกว่า เยอะแล้ว อ๋อ อุ้ย ขิง สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ ตลาดลาวบางปะกงนะครับ มาดูอาหารทะเลกันนะครับว่า จะราคาเท่าไหร่กันครับ นี่เลยครับตลาดลาวตอนนี้ครับ ประมาณ6 โมงเช้านะครับ ของ กำลังเยอะนะครับ หอยนางรมนะครับ5 กระปุก100นะครับ ตอนนี้ครับ6 โมงเช้าครับ ของถามว่าถูกไหมถูกมากครับดู ราคาอันนี้นะครับ น่าจะเป็น เครื่องในวัวนะครับ มีทั้งอาหารทะเลสดแล้วก็อาหารทะเลแห้งนะครับ ให้ชมบรรยากาศ ตลาดลาวเช้าๆนะครับ มีผัก พวกผักพวกผลไม้นะครับ ก็มีให้เลือกหามากมายเลย นี่น่าจะเป็น เนื้อ อันนี้ให้ดูแบบ เรียวๆเลยนะครับ ที่ตลาดลาวบางปะกงนะครับ นี่เลย หน้ากากหมู ปลาหมึก 185 มีปลานิลนะครับ ปลาน่าจะเยอะนะครับที่นี่ โอ้โห ดูหอยแครงนะครับ จะซื้ออะไร
เอา หอยดองอ่ะ
เอาหอยดอง ตลาดจะอยู่เส้นบางนาตราดนะครับ ฝั่งซ้ายมือ นี่เราก็มาตั้งแต่ตี 5:50
คุณก็เดินไปถ่ายแล้วต้องเดินตามเราไปสะพาน หอยดองสดเท่าไหร่คะ
หอยดองครับขวดละ 35 บาทนะครับ 3 ขวด 100 นะครับ นี่ แล้วก็จัดมา 3 ขวดนะครับ นี่คือร้านคุณแดง หอยแมลงภู่โลละ 30 บาท มาดูหมู ไก่ก็รับราคาไม่แพงครับ ไก่ โลละ อันนี้จะเป็นพวกหมูพวกไก่นะครับ เยอะมากนะครับ โอ้โห นี่เป็นปลาครับ ปลาปู หอยนางรม 25 บาท นี่คือราคาหัวเหรอ โทษครับ ให้นะครับ เอาเลย โอเคนะ เคยแค่โลละ 100 บ่มีกุ้งเลย เออ